ทุกคนรู้จักพริกไทยกันไหมครับ น่าจะต้องรู้จักกันอยู่แล้วแหละ แล้วทุกคนรู้กันไหมครับว่าพริกไทยดำพริกไทยขาว พริกไทยเขียว พริกไทยแดง จริงๆแล้วมันคือพริกไทยพันธุ์เดียวกัน หรืออาจจะต้องพูดว่ามันมาจากต้นเดียวกันเลยก็ได้ พริกไทยดำคือพริกไทยที่เก็บเกี่ยวในขณะที่ผลยังเป็นสีเขียว และไม่สุกเต็มที่ จากนั้นนำมาตากแดดให้แห้ง จนผิวเหี่ยวย่นและเปลี่ยนเป็นสีดำ พริกไทยดำจะมีกลิ่นหอมและรสชาติเผ็ดร้อนที่สุด พริกไทยขาวคือพริกไทยที่นำไปแช่น้ำเพื่อลอกเปลือกออก เหลือเพียงเมล็ดด้านใน แล้วจึงนำไปตากให้แห้ง พริกไทยขาวจะมีความเผ็ดร้อนน้อยกว่าพริกไทยดำและมีกลิ่นหอมที่นุ่มนวลกว่า พริกไทยเขียวคือพริกไทยที่เก็บเกี่ยวเมื่อผลยังอ่อนและเป็นสีเขียว จากนั้นนำไปผ่านกระบวนการทำให้แห้งและเย็นสนิท จึงทำให้เม็ดยังคงมีสีเขียวอยู่ พริกไทยเขียวจะมีรสชาติอ่อนและสดชื่น ไม่เผ็ดร้อนเท่าพริกไทยดำ สุดท้ายพริกไทยแดงคือพริกไทยที่เก็บเกี่ยวเมื่อผลพริกไทยสุกเต็มที่และเปลี่ยนเป็นสีแดงสดใส หลังจากนั้นก็นำไปตากจนแห้ง พริกไทยแดงจะมีรสชาติที่ซับซ้อนและเป็นเอกลักษณ์ มีความเผ็ดร้อนที่นุ่มนวลกว่าพริกไทยดำ แต่มีรสชาติที่หวานและมีกลิ่นหอมคล้ายผลไม้ สรุปก็คือพริกไทยสีไหนไม่ได้มาจากพันธุ์ของมัน แต่มาจากกระบวนการการแปรรูปนั่นเองครับ ส่วนตัวผมชอบพริกไทยแดง กินกับสเต็กนี่ very good เลย